ดูนะครับ เทคนิคนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ดูก่อน เทคนิคง่ายๆ ก๋านต๋ำข้าวคั่วโดยตี้มันจะบ่หื้อกระเด็นนะครับ ดูนะครับ ดูสูตรนะครับ เอาโกนก่อนนะครับ โกนประมาณห้ารอบ สาม สี่ ห้า ห้าแล้วนะครับ เอาสากมันนี่นะครับ ลงไป โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยว
แหมว่าบ่ได้หักเนี่ยละ คิงบ่ต้องสาละยาย เปิ้นหันเนี่ย เปิ้นบ่ได้หักเนี่ยหรอกคิงอะ
เปิ้นจะบอกเทคนิคคือเปิ้น
เทคนิคโป้อย่างมันมี
ในก๋านต๋ำข้าวนะครับ บ่หื้อข้าวคั่วสะเด็น ผ่อเลยครับ เม็ดเดียวก็บ่สะเด็น ดูนะ
เนี่ย เนี่ย เม็ดเดียวมันสะเด็น เนี่ย
สูตร ผิดสูตร ขอแหมรอบได้ก่อครับ ขอแหมรอบนึ่งครับ
คิงกวาดเนอะ คิงเที่ยว เฮ้ย ควาย
ขอแหมรอบได้ก่อครับ ขอหื้ออภัยเสมกำเนิดครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการคลุกเคล้านะครับ สำหรับเมนูน้ำตกหมูเนาะ
แม่น
ครับผม ขั้นตอนแรกก็เฮาก็จะนำข้าวคั่วลงไปเลยเนาะ
ข้าวคั่วทีหลัง
ฮะ
ข้าวคั่วทีหลัง
ข้าวคั่วทีหลัง
เออ
อันเฮาก็จะใส่จิ๊นหมูลงไป หมูตี้เฮาย่างมาก่อน ใส่หมูก่อน
ใส่หมูลงไป
ใจ้กะบ่าครับว่าบ่ใจ้กะบ่า
ใส่หมูลงไป
ใจ้ครับว่าต้องเป๋นข้าวคั่วก่อนนะ
แฮบอกใส่หมูลงไป
ใจ้ใหญ่ ใส่หมูอีกอ่ะ
เออ
หมูอ่ะ หมู ครับผม หมูลงไป ต่อไปก็จะเป๋นหัวหอมแดงเนาะ
เออ
หอมแดงแม่นก่อวะ หอมแดงลงไป อ่ะ หอมแดง หอมแดงแล้วอย่างแหม
ใส่ไปเลย
นี่เลย
ต้นหอม
ข้าวคั่วก่อนดีกว่า เอาข้าวคั่ว
ใส่นี่ไปก่อน ข้าวคั่วทีหลัง เฮ้ย
เอาว่าข้าวคั่ว
แค่บอกว่าเอาใส่หมูนี้ไปก่อน ข้าวคั่วมันทีหลังไอ้เสม
ข้าวคั่วก่อนดีกว่า
ทีหลัง
ข้าวคั่วทีหลัง อ่ะ ต่อไปเป๋นมะนาว บีบมะนาว
เอาผักใส่ก่อน
เอาแน่นอนนะ ลุงชัย เอามันแน่นอน
เอาผักใส่
ผักมานี่ก่อน เอาอีก ลุงชัย เอาว่าข้าวคั่วใส่
โอ้ อันบ่ต้องแยะละไอ้เสม บ่ต้องแยะละ ฮะ บอกว่าข้าวคั่วใส่ทีหลัง
ผักใส่ อันนี้ก็จะเป๋นอะหยัง สะระแหน่
เออ
อันนี้หรือว่าหอมด่วนนะครับ เฮาจะเอาไว้ใส่ทีหลังมะลูน ผมใส่ข้าวคั่วก่อนนะครับ
ก็บ่ต้องใส่ ต้องกิ๋นไอ้เสม ฮะ บอกว่าใส่ทีหลัง
เฮ้ย อันนี้อย่างใหญ่ดีบ่า
ทิ้งนะ
เอานวมมาบ่า
เออ เอาบ่า
รำคาญแล้วบอกเฮ้ย
แฮบอกว่าใส่ทีหลัง
แฮจะใส่เลยบ่าเดี่ยวเนี่ย
ใส่ทีหลัง
อ๋อ บ่ต้องฮากเลียดกั๋นแล้วบ่า
แฮบอกว่าใส่ทีหลัง ไอ้นี่มันเป๋นอย่างใดเนี่ย
เอาบ่า ผักก็ผักบ่า เอาสะระแหน่ ใส่ลงไป ใส่ผักนะครับ
แฮบอกว่าทีหลัง
หาว่าบ่ได้ยาฮากเลียดลามาเลย
หาว่าตึงบ่ได้ฮากเลียด ยิ่งกว้างใส่โป้ยัง เอาผักใส่ เอาผักใส่หื้อหมด
คั่วก่อน
มาใส่ มาใส่ มาใส่เตื้อ
เอาบ่า เอาบ่า เอาใส่ผักเนี่ย
เออ
ปล่อยแหละ
แฮบอกว่าใส่ทีหลัง แฮบอกว่าใส่ทีหลัง ไอ้เสม ก็ต๋ายโป้เนี่ย ใส่ไปเลย
ให้ใส่ข้าวคั่วก่อน
เออ
ต่อไปเป็นผัก อ๋อ
ไอ้หยัง
ต่อไปใส่ผัก หาชนะ หาได้ใส่ข้าวคั่วก่อน
ไอ้โป้หยัง
ต่อไป มะนาว มีไหนมะนาวหาย ขี้เอามะนาวหามา เอาไปซ่อนหาต๋ายโป้หยัง
ไอ้ต๋ายจัดหมามีนี่เหรอ
แล้วเคี่ยวมาไว้อย่างนี้
ทิ้งหน้ามาไว้นี่
ต่อไปบีบมะนาว ใส่ไปกี่วิเลยบอก คิงอีทก่อ
แล้วแต่หิงเด้อ ไอ้เสม ไอ้ควาย
ให้คิงอีทก่อ
ไอ้อีทก็มีนะ บีบ
ฮะก็อีทเหมือนกันนะ ต่อไปมะนาวนะครับ กว่าจะได้กิ๋นนะ แมะฮูบกั๋นขนาดอะ แหม นี่เหมือนคิดกำกะละมังโล่นแฮอย่างเมื่อกี้ มาเพะ คิงมาเพะ ขออนุญาตใจ๊มือนะครับเนอะ ขออนุญาตใจ๊มือ เออ เฮาใส่นึ่งเปลือกพอดีครับ ใส่
ใส่ป้อยัง
เอาไว้ใส่
น้ำมันก็ปอ
ใส่นึ่งเปลือกบ่า ลำบ่า พริกนี่ข้าบ่ปอใส่ ซื้อพริกมาแหม พริกป่นน่ะ
กิ๋นใส่ห้ามันล้ำเหลือเนี่ย ส้มต๋าย
โอ้ มักส้ม มา ต่อไปพริกนะครับเนอะ มาพริกมากะปริมาณเลย พริกใส่หม้อใส่ปอ พอ พอเนอะ คุณมักเผ็ดก่อ
บ่มัก
เออ บ่มัก โอเค อันเฮาจะใส่น้อยเดียวนะครับ พริกใส่ประมาณนี้นะครับ
เออ ยะ ก็ค่ะ
โอเค คลุกเคล้า โอ้โห เมนูนี้นะครับ เมนูหอบกะละมังโลดเนอะนี่นะ เป๋นอย่างไรพ่องครับ น่ากิ๋นก่อครับ คอมเมนต์มาบอกกั๋นตวยนะครับเน่อ อ่ะ ปอ มาชูรสนะ ลุงชัยมาปรุงมาเลย เอาผงนัว ผงนัว ผงนัว ใส่ได้อย่าปอ ปอละ หาว่าปอ
หายังบ่ได้ใส่
มีมาบ่า เอามา นี่หยัง ผงปรุงรส อ่ะ เอา มาเดี๋ยวปอ ปอ เบา ปอ โอเคละ จิ้มได้เลย โอ้ หอมซอสๆ เด้อ ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับเมนูหมูน้ำตกครับ
ครับผม
หรือว่าน้ำตกหมู มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ แลงนี้ครับ ลุงชัยกิ๋นเปิ้นผ่อ กิ๋นกับน้อยเนี่ยลุงชัย ครับผม อื้อหือ
Nice.
ลำขนาดครับ แกงคนเดียว กิ๋นคนเดียวครับ ลำครับ
อะจืด โอ้ยแซม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว